สำหรับวัยรุ่นท่านไหนที่ชอบแต่งรถซิ่งนะครับ มาดูรถคันนี้เป็นตัวอย่าง ดู ดู มึงดู สภาพรถที่ออกมาเดิมๆน่ะ มึงดู มันไปถอดกาบออกหมดเลยดู มันไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย เนี่ย มึงดู เนี่ย ของดีพี่มีให้ โอ้โห ให้แค่นี้กูที่อยากจะสื่อหมายถึงว่า อ่า ถ้าพวกมึงอ่ะ แต่งสวย แต่งรถสวย ก็ไม่ว่ากัน แต่งรถสวย ถ้ามันแบบเดิมๆออกมาจากโรงงานอ่ะ แล้วเอาไปทำสีทำอะไรแค่นี้มันพอ เอาพูดตรงๆเลยมันพอแบบ มันพอดูได้มันดูสวย และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ดู ดูดิ ที่จับมา มันไปถอดกาบถอดอะไรหมดเลยน่ะ แล้ว แล้วเห็นไหม กระจกมองหลังไม่มีสักคันเลย แต่งสวย แต่งให้มันแบบเท่อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครว่านะ แบบเดิมๆน่ะ ที่ชาวบ้านเขารำคาญกัน ที่ประชาชนเขารำคาญกันน่ะ อ่า คือท่อ ท่อเนี้ย ท่อดัง หลักๆคือท่อดัง คือแต่งสวยแต่งให้มันเท่ขี่แบบโกโก้อย่างเงี้ย ไม่มีใครว่าหรอก แต่ว่าที่เขารำคาญกันที่เขาออกมาด่าพวกมึงกันเนี่ย คือท่อรถพวกมึงดัง อ่า ไม่ต้องเอาเครื่องอะไรมาวัดหรอก คือเขารู้น่ะ ขี่ผ่านอย่างเงี้ย มันเสียงดัง ใครฟังใครก็รู้ เออ เขาไม่ได้หูหนวก คือแต่งสวย แต่งสวยๆ แต่งให้มันแบบเท่ๆ ออกจากโรงงานเดิมๆ แล้วมึงเอาไปแต่งสวยน่ะ ไม่มีใครว่าหรอก แต่ว่านี่แหละ ท่อดังหลักๆ คือท่อดัง แล้วรถที่ออกมาจากโรงงานสภาพเดิมๆน่ะ คือมันดูดิ มึงดู กาบรถอะไรพวกเนี้ย ชิ้นส่วนอุปกรณ์ ทำไมต้องไปถอดออกปะ ไม่เข้าใจ ถอดแล้วรถมันเร็วขึ้นเหรอ ดูดิ รถออกมาจากโรงงานคันละห้าหกหมื่น พอถอดกาบทิ้ง ถอดอะไรทิ้ง คันละหมื่นเนี่ย จะมีใครซื้อไหมเนี่ย เออ มันก็มีแหละ มีแหละ คนซื้อคันละหมื่น เออ ดูดิ ถอดทำไมวะ